สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ชอบในเรื่องของเหรียญเก่านะครับ หรือว่าธนบัตรเก่านะครับ หรือว่าจะเป็นพระเครื่องเก่าก็ดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รุ่นเก่าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือเหรียญบำรุงเกษตรนะฮะประเทศรุ่งเรืองนะครับนี่ครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าจะเป็น รูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนี่ครับ แต่ว่าเหรียญนี้อาจจะมีสภาพที่ จะดูไม่ค่อยชัดมากนะครับ แต่ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับนี่ครับ แต่อาจจะมีรอยสึกบ้างนะครับ นิดหน่อย นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ หันไปทางด้านซ้ายของเหรียญนะฮะ ด้านนี้นะฮะ แล้วก็ ด้าน บนนะครับ จะเป็นชื่อของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เขียนว่าภูมิพล อดุลยเดชนะครับ แล้วก็ด้านขวาจะเขียนต่อมากับคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ แล้วก็ กำกับไว้นะครับ ซึ่งเป็นเลขไทยนะครับ ตรงนี้เลขเก้าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ค่อนข้างสวยงามครับ น่าสะสมมากครับ แล้วก็เมื่อพลิกกลับมาด้านหลังนะครับ นี่ครับ จะเป็นในส่วนของรูป พิธีแรกนาขวัญนะครับนี่ครับ ที่เราเห็นกัน ในทีวีนะนี่ครับ พิธีแรกนาขวัญนะครับ เห็นป่ะครับบางทีภาพอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านบนเหรียญนะครับก็จะเขียนว่าบำรุงเกษตรนะฮะ ประเทศรุ่งเรืองนะครับนี่ครับ อย่างเห็นได้ชัดครับด้านบนเหรียญนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัว F จุด A จุดนะครับ แล้วก็ตัว O จุดนะครับ แล้วก็ คำว่า Thailand ต่อมาครับนี่ครับ อาจจะไม่ค่อยโฟกัสนิดนึงนะครับกล้อง แล้วด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเขียนเป็นกำกับไว้นะครับ ซึ่งหนึ่งบาทนะครับ เป็นตัวเลขไทยอีกเช่นเคยครับ แล้วก็ ด้านล่างสุดของเหรียญนะครับ จะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ พี่ๆน้องๆ ตรงนี้ก็จะเขียนเป็นกำกับนะครับ เป็นพศนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้สวยงามค่อนข้าง น่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้ พี่ๆน้องๆ ท่านใดมีก็ เก็บไว้ครับ แล้วก็เห็นว่า เหล่าพี่ๆบรรดานักสะสมเหรียญเขาก็บอกว่าเหรียญนี้นะครับ มีการรับซื้อหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นนะครับ โอ้โห ก็ ถือว่า มีราคาเหมือนกันครับ แต่อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ป้าผมเก็บไว้นะครับ ผมก็ ไม่ได้มีการขายแต่อย่างใดนะครับ ผมเป็นคนชอบสะสมครับ ก็เลย นำมามา รีวิวให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับ เผื่อ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ แต่พี่ๆน้องๆที่ชอบสะสมเหรียญบางท่านก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะฮะ กับเหรียญหนึ่งบาทบำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรืองตัวนี้ครับ เหรียญนี้เลยนะครับ นี่สวยงามครับ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งครับ ราคาน่าจะพุ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ